สวัสดีค่ะ Android Auto Thailand นะคะ วันนี้เราจะมารีวิวรถนะคะ Misubishi Xpander นะคะ ติดตั้งนะคะลำโพงนะคะของตัว Hertz นะคะ ทั้งหน้าหลังนะคะ DSP Subbox นะคะ พร้อม damp ประตูหน้าด้วยนะคะ อันนี้ค่ะช่างก็ได้ทำการ damp ประตูหน้านะคะ แล้วก็เดี๋ยวเราจะเอาลำโพงใหม่ใส่เข้าไปนะคะ แล้วก็เป็นการต่อจูนผ่าน DSP ได้ด้วยค่ะ ประตูหน้านะคะ ก็ damp ทั้งประตูด้านซ้ายแล้วก็ด้านขวานะคะ ตามภาพแบบนี้เลยนะคะ ก็จะทำให้ซับเสียงเพราะขึ้นนะคะ ไม่เกิดการสั่นสะเทือนนะคะ ควรจะ damp ทุกคันเลยนะคะ และนี่ก็คือลำโพงของ Hertz ที่เรากำลังจะใส่ค่ะ หลังจากใส่ไปแล้วก็จะสวยประมาณนี้นะคะ อันนี้เราสามารถปรับจูนได้ด้วยนะคะ เพราะว่ามีเสียงแหลมนะคะ เสียงกลางแล้วก็เดิน DSP เข้าไปหลัง front แบบนี้นะคะ เดี๋ยวเรา
Come a little closer, let me see that thong. Let me slide this number to you. You can catch me in them streets with my blue khakis on, in my Chuck Taylor, smoking blunts with my crew. Hey.